โอ้โห
เล่นตอนไหนแข่งกับกูปะล่ะ
โอ้โห
กระจอกเอ้ย
โอ้โห
นึกว่าจะตึง
เฮ้ย
โว้ยเอเคกูไม่มีบังกรว่ะแต่กูก็กล้าแข่งกับมึงได้
โอ้โห
คนดัง มาแบบเล่นโง่ๆสองการแรกๆให้เพื่อนด่าแล้วก็ หนึ่งหนึ่งแล้วก็จะโทรท่าปักธงหน้าล็อบบี้อะไรประมาณเนี้ยกูเจอมาเยอะละ
ไอ้นี่ดูจริงไอ้นี่ดูจริง ถึงอะไรหน้าล็อบบี้อ่ะ
แล้วมึงก็จะเล่นแบบตึงๆแล้วมึงก็จะแบบ เป็น VIP อ่ะ
โอ้โห เอาสุดจริงๆ
แต่กูบอกเลยนะมึงชวนมากูไม่รับอ่ะ เพราะกูตึงไง
โอ้โหมึงอย่าเพิ่งคิดไปเองดิน้องเนี่ยให้หัวใจก็ได้อะ
โว ยโว้ยโว้ย ไอ้กูไม่ใช่เกย์
แปลงร่าง แปลงร่าง
มึงไม่ต้องมาเลย
เอา
กูไม่ใช่เกย์
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แกล้งโง่ EP 2 EP <laughs> แรกลงไปก็แบบกระแสตอบรับค่อนข้างคนชอบนะครับแต่หลายคนก็รอแบบแกล้งเน็ตหลุดอยู่นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเลยดินั่นคือตอนนี้ติดใจแบบติดใจแกล้งโง่มากนะครับเพราะฉะนั้นของโง่แป๊บหนึ่งนะครับคือตอนนี้แยกไม่ออกแล้วว่าอันนี้แกล้งหรือว่าโง่จริงเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมไม่เคยเข้ามาไอห้องนี้เลยว่ะมันมีอะไรวะเนี่ยขอเช็คกันไหนๆก็จะโง่แล้วของโง่ให้มันสุด อ๋อเป็นห้องโกดังตอนเล่นแบบไอ้นี่ปะ ที่มันเอาไว้เล่นแบบ1-1ไหมไอหมาป่าเดียวดายปะคล้ายๆนะอุ้ยเด็กกระโปรงวันนี้มันโง่จริงอีกแล้วโหมาแกล้งโง่พี่เป๋าโอ้โห มันโง่จริงอะไรเขาอาจจะฉลาดเฉลียวเฉียวไฉเอาเพื่อนล้มไปแล้วคนนึงแต่เราโง่เราไปไม่ได้แล้วกันเราไม่ไปชุบ <laughs> และล้ม2คนด้วยตอนนี้เหลือจอมสุดหุยล่าสายตาไปแป๊บเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ย ไม่ว่าจะนักรบกังฟูไงก็เอาแกลงแล้วแหละ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำอุ้ยแต่แค่นี้ตึงจัดโอ้โหยิงไป3อ่ะแต่พอดีผมโง่ดิ นี่ โง่ตอนนี้เพื่อนดูนะครับโง่ให้เนียนโง่ให้เนียน โง่ยังไงให้เนียนที่สุด โง่ครับ I'm stupid อุ้ยเขาชุบกันแล้วเขาชุบกันแล้ว
มึงเล่นควายอะไรวะเพื่อน
ฮะ
อย่างโง่ปัญญาอ่อน มึงเดินแม่งอย่างเป็นบอทไอ้เหี้ยมึงแต่ว่ามึงเป็นคนดังมาให้กูด่าแล้วมึงก็จะด่ากลับมึงก็ด่ามาไอ้ควายดูจากสภาพ
ฮะ
โง่ เปิดไมค์ดิ
ฮะ
อย่างกระบอดไอ้ควาย
ฮะ
อย่างโง่ไอ้ไปตายหมอกไป ควาย
ฮะ
ไปตายหมอกไปเหี้ยอย่าง
ฮะ
แรงกูตกขึ้นมามีปัญญาพากูขึ้นได้หรือเปล่า
ฮะ
แม่งอย่างบอดไอ้
ฮะ
มึงเข้าเกมมาเดินเป็นบอทมึงเข้าเกมมาเล่นทำไป
ฮะ มัน
มึงเพิ่งหัดเล่นหรือไง
อะ ฮะ
กูมองไม้ไอ้เหี้ย
ฮะโอ้โหเล่นกูเป็นชุดเลยแน่โอ้โห
แล้วแม่งก็ตึงเกินไอ้ สัตว์เอ้ย
เอาเป็นชุด
ตึงแบบนี้ไม่มีใครอยากเล่นกับมึงหรอกว่ะ
โอ้โห
มันตึงเกินไป
โอ้ โห เกินไป โอ้โห ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นผมอาจจะเป็นคนเล่นไม่เป็นก็ได้พี่โอ้โห พี่เอาผมสุดเกิน ก็แบบผมเล่นไม่เป็นทำไงแล้วก็พอดีโง่ด้วย เนี่ยไม่ชุบด้วยเนี่ยโง่นะไม่ทุบด้วยนะ โอ้โห ไม่เป็นไร
ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่แหละ ความทุกข์ของคนอื่นคือความสุขของมวลมนุษยชาติเรา <laughs> คือความสุขของเรานะครับคนดู
ออกกระโจนยี่เลย
มันล้มแล้วไม่คนดูมันล้ม
ควายเหลือเบอร์สองอีกเลย
เอาอีกแล้วโอ้ซัดผมเต็มข้อล่อผมเต็มแข้งว่ะ
โอ้ย
หมอบเนียน PUBG ฟรี PUBG
สภาพใครให้มึงมาแอบ สี่เขาให้มึงไปยิงไอ้โง่ มึงไปแรงใหญ่ไปควายมานอนแอบแบบเนี้ย
เอาแล้วนี่ก็มองไม่เห็นผมด้วยเอา
ศัตรูแม่งก็ควายแม่งมองไม่เห็นอีกศัตรูแม่งก็ควายแม่งมองไม่เห็นอีกปัญญาอ่อนเหี้ยเอ้ย
แต่มันแอบได้ยังไงก่อน
ไอ้ควายมึงไปตายมันดิ
โอ้
โง่ควายแอบก็ไม่ยันเลยเฮ้ย
โอ้มันไม่เนียนแต่มันมองไม่เห็นเลยนะตอนแรกอะ
ล้ม มึงเล่นตึงๆหน่อยดิ
โอ้ย
เบอร์สองเลย กาก
ฮะ โอ้โห นี่แหละครับคนดูนี่คือความสุขของเรานะครับท่านผู้ชมครับ
มึงเล่นกากจังวะ
ฮะ
โอ้ยเชี่ยซื้อปืนแล้วว่ะ
เอาว่ะมา
เอาจริงแล้วว่ะแล้วคนดังกูก็ต้องแพ้คนดังใช่ไหมกูต้องทำแบบแพ้คนดังใช่ไหมกูต้องเล่นไก่ๆแล้วใช่ไหมอะ
ฮะ
ใช่ไหม
เอ๊ะหรือมันดู EP แรกเราวะ
เอาจริงแล้วอะกูต้องเล่นไก่ๆแล้วใช่ไหมอะ
แล้วมันรู้จักเราเหรอรู้จักเหรอเนี่ยรู้จักเหรอเนี่ย
ฮะ เฮียเบอร์สองจับสไนแล้วว่ะอุ้ยกูว่าน่าจะตึงว่ะโว้ย
เฮ้ย เขารู้จักเราแน่เลยครับท่านผู้ชมครับ เอ้า
นี่กูเล่นกากๆให้แล้ว
ไม่
กูบีบหัวใจเลยแล้วกัน
อันนี้ไม่ให้มึงเดินขึ้นไปตายเองเลยน้อง
กูตัวตึงหน่อย
พี่ขอเปิดสไนป์แป๊บจังหวะนี้
แบบโอ้ยโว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 ้ย
นี่เป็นไง ลองดูพี่
โอ้ยตึงว่ะอ้าไอ้เหี้ยกูอายว่ะอ้า
อะไร
ไหนดูดิ
มันจะอายทำไมน้องเอ้ย
เออยิงเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
โอ้ยก็ยิงคู่แน่มา
ไหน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 
ฮึบ ฮึบ
เติมอย่างเดียวไม่พอนะตึงด้วยนะตึงด้วยโอ้ยได้เล่นกับคนดังว่ะอ้าท่ากระหงเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ฮึบ FC เจอ AFC ครับคนดู
โอ้โหจิหายละ
เฮ้ยโอ้โห
เหลือเบอร์สองตัวตึงด้วย
เปิดหัวโอเค
มากโว้ย
โอ้โหเพื่อนตายไปไหนหมด
ไม่ธรรมดาแต่กูว่าตายเรียบร้อยเฮียกูนึกว่าจะตึงสภาพกูนึกว่าจะเก็บสี่
กูตายอ่ะ
โอ้ทำอย่างทรงคนดังเฮียเอ้ย
โอ้โห โอ้โห
เล่นสไนแข่งกับกูปะล่ะ
โอ้โห
กระจอกเอ้ย
โอ้โห
นึกว่าจะตึง
เฮ้ย
โอ้ยเอเคกูไม่มีบังกรว่ะแต่กูก็กล้าแข่งกับมึงได้
โอ้โห มางั้นไอ้น้องเดี๋ยวพี่จะโชว์ความตึงของพี่ให้ดูนะน้องนะมึงรู้จักพี่น้อยไปแล้วไอ้น้องเอ้ย
นี่กูเฉยๆนะทำไม โว้ยโว้ยตึงว่ะตึงว่ะอ้าหัวเราะโอ้ยหัวเราะไอ้เหี้ยวันนี้มึงจะหัวเราะคนอื่นมึงเอาให้ได้คิวก่อนเถอะว่ะ
ขอขำที งั้นมึงดูนี่น้องเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ไอ้น้องเอ้ย
กูปืนกระจอกกว่ามึงแต่กูก็ได้คิวอ่ะมึงเอาให้ได้คิวก่อนเถอะ
4-1 พี่เก็บ 30ตัว40ตัวมาแล้วกับอีกแค่ 4v4 ทำไมพี่จะทำแค่นี้ไม่ได้เลยมึงดูไอ้น้องเอ้ยมานี่ เปิดไปก่อนเลยตอด ตีไงแล้วเองนี่เพื่อนก็ซ้ำเรียบร้อยล่วง ไอ้น้อง
ข้างกระผงมึงเหรอไอ้เหี้ยคนน่าสมเพช
นี่ โอ้ยกระด่าไม่ยุดเลยเนี่ยด่าไม่ยุดเลยให้โอกาสผมหน่อยเถอะพี่ชายโอ้ มาผมโฟกัสเกมดีกว่า ให้โอกาสผมหน่อยครับพี่ให้โอกาสผมหน่อยดูเฮ้ย งานหัวล่วงสวย
โอ้ยเบอร์สองจะตายแล้วโอ้ยเบอร์สองได้คิวแล้วว่ะเย่ตบมือตบมือ
มันจะมาพูด มันไม่ดูก่อนเลยอ่ะมันเลยจะด่าลูก
เบอร์สองได้คิวแล้วว่ะ
ล่วง มาดิน้องมาดิน้อง
โอ้ยเบอร์สองได้คิวแล้วว่ะ
กองเชียร์มีกองเชียร์
เบอร์สองน่าจะตึงว่ะ
เฮ้ยแต่เล่นไม่ออกมาตั้งใจก่อน ไม่มีอะไรเลยแล้วเลือดดูแค่ 65
เนี่ย ยิงเลย
เฮ้ย
ยิงเลยเอาเลือดก่อนเอาเลือด
เพื่อนเอาเจ็บแล้ว
ยิงเลย
เจ็บแล้วเพื่อนโอ้โห มาเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลือดแค่นี้พอไอ้น้อง3ตัวเหรอ เก็บไปแล้วเก็บไป2เหลืออีก2มาอยู่เฉยไอ้หนุ่มไอ้ผมจอมซนเองอยู่เฉยพี่เอง ล่วงไป3เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองน้องเดี๋ยวพี่เองไอ้น้องเดี๋ยวพี่เอง พี่เอง เฮ้ย เดี๋ยวพี่เองน้องเอ้ย เก็บ4ชมกู
มึงแบกทีมอ่ะอ้ากูที่ตบมือใช่ไหม
<laughs> เล่นดีก็ด่าเล่น้ไม่ดีก็ด่าอะไรกัน
โอ ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงเก็บสี่เลยอ่ะเพื่อนโอ้มึงคนดังใช่ไหมแล้วมึงก็จะชวนกูมาหนึ่งหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ว้าวน่ากลัวมาก
ไม่ได้ทำเลยทำไมกล่าวหา
แล้วมึงก็จะชวนกูมาหนึ่งหนึ่งใช่ปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นด้วยหรอกไม่เล่นไม่เอาไม่เอาไม่คุยด้วยแล้วอะไรเนี่ยทำดีก็โดนทำไม่ดีก็โดนอะไรเนี่ยโอ้โห
ใช่ไหม ทำแบบแต่งตัวกากๆเอาคนดัง มาแบบเล่นโง่ๆตาแรกแรกให้สองตาแรกแรกให้เพื่อนด่าแล้วก็ หนึ่งหนึ่งแล้วก็จะโทรท่าปักธงหน้าล็อบบี้อะไรประมาณเนี้ยกูเจอมาเยอะละ
<laughs> ไอ้นี่ดูจริงไอ้นี่ดูจริงแต่มันไม่ใช่หน้ามันไม่ใช่ดูผมแน่นอนอะเพราะผมไม่เคยปักธงปักทึงอะไรหน้าล็อบบี้อะ
แล้วมึงก็จะเล่นแบบตึงๆแล้วมึงก็จะแบบ เป็น VIP อ่ะเออ
โอ้โห เอาสุดจริงๆเฮ้ยพี่แบกเองนะน้องเฮ้ยโอ้โหเองยังไม่ทันแพ้เลยเองมีพี่อยู่ไอ้น้องรอก่อนเดี๋ยวพี่เอาให้
ที่มึงตามกูกูรู้เลยนะถ้ากูตายมึงจะไม่ชุบกูใช่ปะล่ะ
อะไรเนี่ย อุ้ย มา จะเอาหรือ จะเอาหรือ อุ้ยไอ้นี่ชัดเอาดิมาดิ ทอก้อน vs ซองกลหน่อยได้ไหมล่ะมา ซ้ำเลยซ้ำเลยเดี๋ยวตัวนู้นอยู่ไกลยิงดีกว่า นั่นแหละโอ้โหแล้วผมถือทอก้อนไง 4-1 มาแบบไม่ไหวแล้วเอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน มา ล่วงไปสิครับโอ้โห แหลงแบบแหลง top ลง top 100แข่งเข่งพี่แข่งมาหมด้แล้วไอ้น้อง
โอ ยแล้วมึงก็จะชวนมันด่ากูว่าไก่ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ไม่มีเวลาให้อวยตัวเองเลย
กูกลัวเลยอ่ะ
<laughs> ไม่มีเลย ด่าอย่างเดียวเลยนี่มันชนะมา2ตาแล้วนะมันไม่เห็นถึงฝีมือผมบ้างเหรอเนี่ย
แต่กูบอกเลยนะมึงชวนมากูไม่รับอ่ะเออ เพราะกูตึงไง
โอ้โหมึงอย่าเพิ่งคิดไปเองดิน้องเนี่ยให้หัวใจก็ได้อะ
โว ยโว้ยโว้ย ไอ้กูไม่ใช่เกย์
<laughs> แปลงร่าง แปลงร่าง
มึงไม่ต้องมาเลย
เอา
กูไม่ใช่เกย์
<laughs> ไปเอาหูยฝั่งลุงเขามันเล่นเป็นนะเนี่ยคนดูมันรู้เหลี่ยมแล้วเนี่ย มา โอ้ผมผ่านมาหมดแล้วก็อีกแค่ 4v4 ทำไมผมจะแบกไม่ได้ 3-0 ผมก็แบกให้เป็น 4-1 ได้เอาเมาส์ค้างอีกเอาความหลอนติดพิษอีกแล้วติดมาหลายคลิปเหลือเกินนะความหลอนเนี่ย โหดันนะตายอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ย
การบายเลยสองตัวนี้
ผมเนี่ยแค่แกล้งนะโง่เนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ยแล้ว OOM เอาอย่างตึงมาคนเดียวแต่ว่าเอ้ย เกือบวิ่งเลยโอ้
มันสุบไหม
โว้ยโอ้
มันสุบไหม
ยไม่ได้ชู
เปิดโบใส่
มันลมชอบตัว
โอ้ย
โอ้โหเอาสุด โอ้ย
โอ้ยคนดังครับขอปืนหน่อยครับขอปืนหน่อย
อ๋อได้ ครับได้ครับได้ครับอ่ะ
นั่นไงคนดังจริงด้วยกูว่าแล้ว
นี่
ร่างแบบร่างกากๆร่างวิญญาณกระจอกกระจอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับพูดผิดครับผม
<laughs> ไอเด็กนี่ไอเด็กนี่เอ็งดูถูกล่างน้ำมันนี่เหรอวะฮะ
โอ้ยเจอคนดังว่ะโอ้
โอ้ยเอาหยุดแต่
คนดังนี่ช่องอะไรครับผม
อ่ะฮะ
แบบ ช่องพี่เพิ่มหรือเปล่าช่องอะไรอะครับผม
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเนี่ยมันเดียว
ตึงตึงตึงโอ้โหทุกคนตอนนี้รอบนี้เขาเรียกแบบลุมผม3ตัวบอกว่า รวมลุมไอตัวนี้ก่อนมันลุมจริงมันมาทางเดียวกับผมหมดเลย เอามาคนดู ต้องไหวต้องไหว ปึ๊บ มา เพื่อนไปแล้วเปิดไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปช่วยเพื่อน เออหูเลยเพื่อนตึงเฮ้ยเพื่อนล้ม แต่ไม่เป็นไรมันอยู่ในบ้านเดี๋ยวซ้ำให้เออได้คิวได้คิวได้คิวเพื่อนได้คิว เอาดิออกไปดิตาย <laughs> ตายดีตายหมอกดูตรงโอ๊ย ตายนั่นแหละเรียบร้อยอีพีวันด้วยโอ้โหโอ้ยเฮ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 ้ยไปแล้วจ้า โอ้ยไอ้พ่อหนุ่มคนนั้นเขาตายแล้วโอ้โหพี่ด่าผมซะเยอะเลย นี่ไงแล้วอมโอ้โหโอเอ็มอย่างตึงคนเนี้ยฮึบ อย่างตึงคนนี้อย่างตึงจริงๆจริงๆจริงๆไปปาดักให้ มาครับเหลือ1 2 1 2 2 1เฮ้ยเฮ้ยโดนบอก อยู่ไหนเนี่ย เลือดเฮ้ย ซึมซึมซึมไม่ต้องห่วงเออฮื อ้าว ดูเหมือนไอ้น้องนั้นมันตายปุ๊บมันกดออกเกมชัวร์เลย <laughs> ไอ้ตายปุ๊บกดออกเกมเลยเหรอ โอ้น้องชาย แต่สุดท้ายก็ชนะนะนี่ดูด้วยใคร MVP น้องนี่ขนาดพี่ไม่ได้เล่นนะเนี่ยนี่ดู ให้น้องดูสมมันไม่ดูแล้วแหละมันกดออกไปแล้ว <laughs> เอาไปบ้านนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ